เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาต่อข้อ สิบเอ็ด กันนะคะ ข้อแรกของ passage สองเนาะเขานะคะ บอกว่า the authors most likely use the examples in line one to nine of the passage to highlight the จุดๆๆๆนะคะ เขาบอกว่าให้ example ใน line หนึ่งถึงเก้านะคะ จากประโยคนี้ถึงประโยคนี้เนาะ มาเพื่อ highlight highlight นี่คือการอะไรคะ การที่มาขีดระบายอย่างนี้หรือเปล่าทุกคน ไม่ใช่เนาะ ก็ก็ใช่อะทุกคน มันคือการอะไร มันคือการเน้นย้ำถูกต้องไหมคะ มาเพื่อเน้นนะคะ มาเพื่อย้ำ มาเพื่อชี้ให้เห็นถูกต้องไหมคะ ถึงอะไรนะ examples ใน line หนึ่งถึงเก้า เดี๋ยวเราไปดูกัน line หนึ่งถึงเก้าใช่ไหมคะ ก็ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ถูกต้องไหมถึงตรงนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าอะไรบ้างทุกคน เขาบอกว่าทุกปีเนี่ยมีคนช็อปทั้งในร้านทั้งออนไลน์ถูกต้องไหมคะ ใช้เงินไปกว่า สามสิบ billion เลยถูกต้องไหมเอ่ย แล้วก็ทำไมคะ นอกจากที่จะอะไรคะ นอกจากที่จะซื้อของในช่วง holiday แล้วเนี่ย ก็ยังซื้อเป็นปกติถูกต้องไหมคะ Most people regularly buy presents นะคะ regular คือปกติ ซื้อเป็นปกติเลยนะ For other occasions สำหรับอะไรคะ โอกาสอื่นๆ ใช่ไหมคะ เช่น งานแต่งงาน วันเกิด งานครบรอบ หรือว่าการจบปริญญา จบการศึกษา baby shower ก็คืออะไรคะทุกคน เวลามีเด็กแรกเกิดเนาะ ก็จะมีงาน baby shower นะคะ ถูกต้องไหมเอ่ย อ่ะ ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้นะ ทั้งหมดเขาก็พูดประมาณนี้นะ อืม ทีนี้เรามาดูกัน ทุกคนคิดว่าเขาต้องการจะไฮไลท์อะไรคะ Choice A บอกว่า regularity with which people shop for gift นะคะ ก็คือคนใช่ไหมคะ shop for gift คนซื้อของเป็นปกติถูกต้องไหมเอ่ย เน้นความปกติเนี่ยว่าเออเนี่ยคนเนี่ยซื้อของขวัญกันอยู่แล้วนะ หรือว่า B boy คะ recent increase in the amount of money spent on gift ว่าอะไรเอ่ยทุกคน ว่าจำนวนเงินนะคะที่ใช้ซื้อของขวัญเนี่ย มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ recent เนี่ยคือ คือแบบหมาดๆเลยนะล่าสุดอย่างนี้ถูกต้องไหมแบบเพิ่งเพิ่มนะคะ ว่าแสดงว่าถ้าถ้ามันใช่เนี่ย เนื้อเรื่องมันก็ต้องเป็นประมาณว่าแบบช่วงที่ผ่านมาแบบเดือนที่ผ่านมาหรือว่าแบบช่วงที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยคนซื้อของขวัญเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ถูกไหมถ้าข้อนี้มันถูกนะ Choice C นะคะ anxiety gift shopping causes for consumer เขาบอกว่าความเครียดนะคะ ที่เกิดจาก การช็อปถูกต้องไหมเอ่ย ความเครียดที่เกิดจากการช็อปของขวัญเนี่ย หรือว่า D dog ค่ะ number of special occasion involving gift giving เป็นจำนวนโอกาสสำคัญถูกต้องไหมคะ special occasion เนาะโอกาสวันสำคัญ เป็น choice ไหนคะทุกคนตัด choice ไหนดีก่อน ตัด choice ไหนก่อนทุกคน ตัด choice ไหนคะ ตัด B boy ถูกต้องไหม เขาไม่ได้บอกว่ามัน increase increase คือเพิ่มขึ้นถูกต้องไหมคะ เขาบอกนะว่าช่วง December เดือนเดียวเนี่ยเขาใช้ สามสิบ billion ถูกต้องไหมเอ่ย แต่ว่าเขาก็แค่บอกว่าใช้ไปเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เขาไม่ได้บอกว่าเพิ่มหรือลด ถูกต้องไหมเอ่ย ปีที่แล้วอาจจะ หกสิบ ก็ได้ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ increase เนี่ยไม่เกี่ยว anxiety gift shopping causes ไม่เกี่ยวถูกต้องไหมคะ เขาพูดถึงทีหลังใช่ไหมว่ามันทำให้เกิดความเครียดความแบบ mixed feeling แต่ว่าตรงเนี้ยบรรทัดที่หนึ่งถึงเก้านะคะ เขาไม่ได้พูดถึงถูกต้องไหมคะ เขาพูดถึงอะไรทุกคน เขาพูดว่าคนเนี่ยซื้อของให้ของขวัญกันเนี่ยเยอะถูกต้องไหมคะ เยอะมากๆ ทั้งในออนไลน์ทั้งในร้านค้า ซื้อสำหรับวันพิเศษใช่ไหมคะสำหรับ holiday นะ วันหยุดวันสำคัญต่างๆ แล้วก็วันพิเศษต่างๆ เนี่ย ก็ยังซื้ออีกถูกต้องไหมคะ คือเขาเนี่ยให้ special occasion มาถูกต้องไหมเอ่ยทุกคน ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือ special occasion ใช่ไหม เนี่ย ถูกปะ wedding เนี่ย ถูกปะ wedding birthday anniversary อะไรเนี่ย เป็น special occasion จริงค่ะ แต่ทำไมเอ่ย เขาไม่ได้บอก number ถูกต้องไหมเอ่ย number คือตัวเลขถูกต้องไหมคะ ถ้าให้ number มาเนี่ย แสดงว่ามันต้องบอกใช่ไหมว่า มี special occasion ทั้งหมด สิบ special occasion ด้วยกัน คือจุดๆๆอะไรอย่างนี้ถูกต้องไหม แต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะคะว่ามีกี่ special occasion นะคะ คำตอบก็เลยเป็น A N นะทุกคน ทุกคนดูคำนี้ค่ะ regularity ความเป็นปกติถูกต้องไหมเอ่ยที่คนจะ shop for gift ก็ตรงเป๊ะเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาบอกว่าอะไรทุกคน เขาบอกว่า most people regularly buy presents for other occasions ก็คือคนเนี่ยซื้อซื้อของทั้งปีอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ซื้อของขวัญกันทั้งปีอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่แค่แบบช่วง December นะ มันไม่ใช่ช่วงแค่วันสำคัญนะ เขาซื้อกันเป็นปกติทั้งปีถูกต้องไหมเอ่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบเอ็ด นะคะคำตอบก็เลยเป็น A N นั่นเองทุกคน regularity which with which people shop for gifts ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างเนี้ย รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ก่อนใครเลยนะคะ